เขื่อนเปิดประตูปล่อยน้ำไม่แจ้งล่วงหน้า ซัดแพล่องแก่งล่ม นักท่องเที่ยวหนีตายระทึก ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชลธารตองแสง โพสต์เรื่องราวหลังเกิดเหตุระทึกที่เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ระบุข้อความว่าดีที่เอาชีวิตขึ้นฝั่งทัน เหตุการณ์คือน้ำพัดมาแรงมาก เพราะเขาปล่อยน้ำ แล้วเราไม่รู้ ไม่มีใครรู้ แพที่พังเป็นแพเราเอง แพเราเป็นแพที่สามจากต้นน้ำ เชือกที่ผูกกับต้นไม้มันขาด พี่ๆช่วยกันดึงยังไงก็ไม่ไหว แล้วแพเราก็ชนกับแพข้างๆอย่างจัง เราก็รีบปีนออกมาจากแพ เพราะน้ำเข้าแพ อีกข้างกำลังจะจม ข้างเราพัดไปหมดเลย น้ำแรงมากๆ ปลอดภัยดี โดยสาเหตุเกิดจากเขื่อนเปิดประตูน้ำ โดยไม่แจ้งให้ผู้ประกอบการล่องแพท่องเที่ยวทราบล่วงหน้า ทำให้กระแสน้ำไหลหลากเข้าใส่แพล่องแก่ง จนเชือกผูกกับแพขาด แล้วไหลไปปะทะกับแพอื่นที่ให้บริการอยู่รอบด้าน เป็นเหตุทำให้แพของนักท่องเที่ยวแตก และหนีตายขึ้นฝั่งกันอย่างโกลาหล มีผู้ประกอบการเผยว่า ปกติเขื่อนจะเปิดประตูระบายน้ำ ผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงเช้า และมีการแจ้งให้ผู้ประกอบการทราบผ่านทางกลุ่มไลน์เพื่อให้ระมัดระวังกระแสน้ำที่จะไหลแรงขึ้น แต่วันเกิดเหตุเขื่อนเปิดประตูน้ำในช่วงบ่าย โดยไม่ทราบสาเหตุ และไม่ได้แจ้งให้ผู้ประกอบการแพทราบล่วงหน้า โดยนายสังวาลพรหมสำลี หัวหน้ากองโรงงานไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า หลังเกิดเหตุได้สั่งให้เจ้าหน้าที่รีบไปปิดประตูระบายน้ำทันที และต้องตรวจสอบด้วยว่าผู้ประกอบการเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นแนวกั้นที่ห้ามไว้หรือไม่ ซึ่งหลังเกิดเหตุกรมเจ้าท่าและอำเภอสิรินธรได้เข้าตรวจที่เกิดเหตุ รวมทั้งนายสนองมลัยขวัญนายอำเภอสิรินธรได้นัดผู้ประกอบการให้มาร่วมประชุม เพื่อวางมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก